เหลือเชื่อ ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งรวยสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเหลือเชื่อ เกี่ยวกับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ อายุยิ่งเยอะ ยิ่งรวยมาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งอายุมาก เมื่อถึงเวลา ดวงชะตาชีวิต ยิ่งรวย ยิ่งแรง แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะท่านเป็นคนที่อาจารย์ได้สั่งสอนให้ท่านนั้นปฏิบัติในสิ่งต่างๆและยิ่งมีคาถา เพื่อที่จะให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกราบไหว้บูชา เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ แต่ไม่ใช่ให้ท่านนั้นเสกเอาเป็นเอาตาย เพราะความโลภของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนจะทำอะไรก็เสกเสกเพื่อจะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น เสกอยู่ตลอดเวลา แล้วมาบอกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ อย่างที่อาจารย์หลายท่านได้กล่าวเอาไว้ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงเหนือกว่าคนทั่วไป ท่านได้ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ชีวิตของท่านเมื่อถึงเวลา ดวงชะตาชีวิตของท่านจะแรงเอามากๆ อายุยิ่งมากขึ้น ดวงชะตาชีวิต ยิ่งแรง ยิ่งรวย ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี ไม่ต้องดิ้นรนให้มาก สิ่งต่างๆที่ท่านได้กระทำก็จะประสบความสำเร็จ อายุมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ได้ทำอยู่ก็จะสำเร็จ มีกินมีใช้ ไม่ขาดมือ เพราะท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง เป็นคนที่มีเทวดาคอยปกปักรักษาชีวิตท่าน จะแตกต่างจากคนปกติ เพราะว่าท่านมีเครื่องหมายที่เทวดาทำเอาไว้ คุณมีดวงชะตาที่ดีกว่าคนทั่วไป จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ยิ่งอายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้น เหนือกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เพราะว่าท่านเป็นคนที่มักแบบ ภาระเอาไว้เพียงลำพัง สู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ แม้จะมีคนดูถูกเหยียดหยามในตัวของท่าน ท่านจะมีอารมณ์น้อยใจเป็นบางครั้ง แต่ท่านก็ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่มีความอดทนอยู่แล้ว และยังมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ ชอบช่วยเหลือสังคม และยังมีความคิดสร้างสรรค์ทำในสิ่งต่างๆ ชอบสร้างผลงานสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ อดทน อดกลั้น ในสิ่งที่ได้ทำอยู่ ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ดวงชะตาชีวิตของท่านก็จะแรงตามมาด้วย สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะสำเร็จผลตามมา ท่านนั้นประสบความสำเร็จในที่สุด มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาด ท่านควรปล่อยวาง และทำใจให้สบาย อย่าเก็บปัญหาของคนอื่นมาใส่ใจโดยเด็ดขาด ท่านควรช่วยเหลือคนอื่น เท่าที่จำเป็น หรือเท่าที่ท่านจะช่วยได้ แต่บางครั้ง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะน้อยใจตัวเองบ้าง ว่าชะตาชีวิตของท่าน ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองสักที แต่ไม่เป็นไร จงให้กำลังใจตัวเองต่อไป เมื่อถึงเวลา ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนไป ให้กับท่านอย่างแน่นอน อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านจะร่ำรวยเงินทอง ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จเป็น10 เท่า ยิ่งถึงช่วงวัยกลางคน ท่านก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำ ไม่ว่าจะหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำมาพร้อมกันอยู่นั้น ท่านก็จะมีความรับผิดชอบ ทำในสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำ จะส่งผลให้ชีวิตของท่านมีความสุข แต่ท่านยังมีความสุขในการทำงานต่างๆของท่านอีกด้วย อย่าไปน้อยใจในดวงชะตาชีวิตของตัวเองเลย ถ้าคุณคิดแบบนั้น จะบั่นทอนจิตใจของท่าน ทำให้ท่านนั้นไม่มีความสุข จงภูมิใจในสิ่งที่ท่านมี ในสิ่งที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างตัวของท่านอย่างแน่นอน ผู้คนมากหน้าหลายตาจะอิจฉาในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่แต่เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการเอาตัวรอดมาตั้งแต่อดีตชาติอยู่แล้วแถมมีซิกเซนที่แรงกล้ามากๆจึงส่งผลให้ใครที่จะมาปองร้ายกับตัวของท่านนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรตัวท่านได้ยิ่งส่งผลให้สิ่งต่างๆที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนท่านจะสมดั่งใจหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำแต่ท่านก็จะเครียดในภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันท่านมีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น 20,000 ถึง 30,000 บาทแต่ภาระค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน และท่านก็จะมีความเครียดตามมาด้วยไม่ต้องเป็นห่วงดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าแรงกล้ามากๆสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเมื่อถึงอายุวัยกลางคนท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดกิจการงานที่ได้ทำอยู่จะประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนจะส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่นั้นประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นทำไมถึงบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะประสบความสำเร็จในวัยกลางคนเพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูงมีความพยายามมานะบากบั่นในสิ่งที่ท่านได้ทำอดทนต่อหน้าที่การงานไม่ว่าช่วงเวลาที่ยังเป็นวัยรุ่นยังไม่ถึงวัยกลางคนท่านนั้นเป็นคนที่มีความอดทนสูงในการทำงานพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เร็วขึ้นแต่สำหรับบางคนที่ประสบความสำเร็จเร็วก่อนที่จะถึงวัยกลางคนถือว่าดวงชะตาของท่านส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จก่อนจะถึงช่วงเวลา แต่ถ้าหากใครที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือยังไม่ประสบความสำเร็จยังมีชีวิตที่ยังตกต่ำอยู่ความพยายามและความอดทนจะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือในช่วงวัยกลางคนวัยกลางคนก็จะประมาณอายุ 40-50 ปีขึ้นไป ส่งผลให้ชีวิตของท่านมีความสุข กิจการงานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ ผู้คนรอบข้างจะยอมรับในตัวของท่านอย่างแน่นอน บางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงวัยกลางคน สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิต แบบไม่ทันได้ตั้งตัว หรือทางด้านโชคลาภวาสนา ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ รางวัลใหญ่ หรือกิจการที่ท่านได้ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จ แต่ละคนจะประสบความสำเร็จไม่พร้อมกัน เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนก็มีบุญเก่าที่ได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ มาช่วยหนุนนำชีวิต ส่งผลให้ชีวิตปัจจุบันนั้นประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่มีหนี้สิน เมื่อถึงวัยกลางคน ท่านก็จะได้ปิดหนี้สินก้อนใหญ่ จนส่งผลให้ชีวิตของท่านได้ใช้ชีวิตแบบสบายเหมือนคนทั่วไป เพราะว่าพื้นที่ของแต่ละท่านของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว บางคนเกิดมาในครอบครัวที่มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ แต่สำหรับบางคนก็มีทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง จึงส่งผลให้ช่วงบั้นปลายชีวิตของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะได้พบเจอความสำเร็จไม่พร้อมกัน ขอให้ท่านปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีล และทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ยังจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ ถ้าทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองได้เร็วขึ้น บุญกุศลในครั้งนี้จะลบล้างกรรมเก่าที่ท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ สุดท้ายขออำนวยอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองในเร็ววันนี้ด้วยเถิด สาธุ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องมุทิตา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ